น้องตุ้ยน้องตุ้ย สวัสดีให้ครบสวัสดีให้ครบ
ต้องแฟนหรือยัง
ลืมเนื้อด้วยวันนี้
ไม่ก็เป็นเศษ
ไปแล้วเหรอ
ครับ
พ่อศิลปิน
ครับสวัสดีครับ
เอาไว้ที่รถ เดี๋ยวไปส่งที่รถใช่ไหม
พี่
เอาข้าวไปรอที่รถกันหมดแล้วไม่รู้
อ๋อมี standby
เอาปะ แต่เขาบอกว่า
ชั้นอะไรพี่ ชั้นอะไร สาม ที่สาม
เดินค่ะเดิน
ลงรถครับ
รีบไปไม่หมดแล้วค่ะ
เราเดินดีกว่ามั้ง
ไปไม่หมดแล้วค่ะ ชั้นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอคืออะไรพี่
นี่
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้อง
ไปค่ะให้น้องไปก่อนแล้วกันน้องไป
เดียว
ขอโทษค่ะ
ไม่เล็กเราจะใหญ่ ใหญ่มาเริ่มเลย
ไป
เอามาครับเข้าได้ครับเข้าครับ
แล้วพัชชาล่ะ
อยู่นี่ค่ะ เข้ามาแล้ว
พัชชาล่ะลูก
อยู่นี่ค่ะหนูอยู่นี่
ค่ะ
เบียดเป็นปลาไม่คอเร็ว
อะไร
มาเร็ว
เอาด้วยเหรอธรรมดามีแต่ธรรมดาแล้ว
อะไรจ๊ะ
ไอ้กล่องสวยๆอย่างนี้หมดแล้ว
ไม่เอาหนูจะ
หมดแล้ว
อยากให้ยาว
แล้ว
โอ้ได้เลย
โอเป็นคนสุดท้ายที่ได้
โอ้ย
แม่เก็บไว้ให้โดยเฉพาะ
ไม่เอาหนูจะเอาด้วย
แกก็ไปแย่งกับโอเขาสิ
ไม่ได้หรอ
ค่ะ
ก็ไปกินด้วยกันเลยป่ะโอ้ย
แม่กลับใส่ตะกร้าไปหมดแล้ว
แม่ล่ะแม่ไหน
เก็บแรงไว้เก็บแรง
จะไปเล่นกันหน่อยอยู่ข้างในสุดเลย
ทำท่าตกใจหนูก็ไม่ได้
หลบกล้องหลบกล้องพี่โน
เนี่ยขนาดนี้กำลังดีแล้วนะตุ้ยรักษาอย่างนี้ไว้เลยนะ
แต่ผมยาวอ่ะ
เดี๋ยว
ผมยาว
ป้าเจ็บขาเหรอคะ
กำลังจะโง่หาคุณแม่น้องแจ๊คไม่ได้สวัสดีเลย เดินมาเจ็บขาเลยรองเท้าแข็งโป๊ก
ชอบแม่บอกเขาบอกว่าซื้อตัวนี้มานี่บอกเอามานี่ เอามานี่ เอามานี่เจตัว AF
ล็อกแล้ว
พี่ตุ้ยสวัสดีปีใหม่นะ
รีบป่ะ รีบไปป่ะครับ สี ถึง3:30
ที่อยู่ที่ไหน
พลัม
สาม ไปรับด้วยนะไม่มีรถ นี่ ตาอย่างนี้ตากัสมาใช่ไหม
อะไรนะ แม่นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างโอ้โหวันนั้นไม่รอด้วย
โอ้ยิงใหม่ ยิงใหม่ ยิงใหม่ พ่อผมมากเลยนะ
เอ้าเขาเดินคู่กัน
ป้าสวัสดีครับ เดี๋ยวบอกเรื่องเล่นเลยนะ
เหมือนมาก เฮ้ย สองตอนไหน ฉันยังตกใจ เพราะเขาสองคนเดินมาด้วยกันนะอากับหมอเดินมาด้วยกัน เหมือนพี่น้องเหมือนกันจริงๆเลย
จะเอาของไหม